ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ รวมวิดีโอที่มีการรับชมมากที่สุดของ PeunFGT ในแต่ละเดือน ประจำปี 2564 จะเป็นยังไงนั้นเริ่มได้ เดือนมกราคม ได้แก่ ไฮไลท์ ROV Krixi สกินใหม่ White Swan ROV EP ที่ 27 เดือนกุมภาพันธ์ ได้แก่ Minecraft Jojo Survival EP 1 หาเพชรในเหมืองใต้บ้าน เดือนมีนาคม ได้แก่ ROV EP 30 รีวิวสกินใหม่ Keera ด้วยการยืนเลน เดือนเมษายน ได้แก่ สุ่มหาสกิน Violet DimensionBreaker จะได้หรือไม่ ROV EP 32 เดือนพฤษภาคม รีวิว Buddyfight S-ss01 Lost Dimension การจุติของ Lost World เดือนมิถุนายน ได้แก่ Minecraft Ben 10 รีวิวเอเลี่ยนทุกตัวใน DLC นี้ เดือนกรกฎาคม ได้แก่ Minecraft PE 1.17.10 วิธีหาถ้ำ Lush Cave นำไปใช้ได้แน่นอน เดือนสิงหาคม ได้แก่ Minecraft PE 1.17.0 วิธีหาถ้ำ Dripstone Cave และถ้ำอื่นๆ เดือนกันยายน ได้แก่ Minecraft yFarm EP 1 เริ่มต้นการทำฟาร์ม เดือนตุลาคม ได้แก่ Minecraft yFarm EP 2 สร้างบ้านในฟาร์ม เดือนพฤศจิกายน ได้แก่ รีวิวคุกกี้ใหม่ คุกกี้ชูการ์กราส และเดือนธันวาคม ได้แก่ วิธีหาถ้ำ Lush Cave ใน Minecraft 1.18 และนั่นก็คือวิดีโอทั้งหมดภายในปีนี้นะครับ ที่ของประจำแต่ละเดือนนะที่มียอดวิวมากที่สุดนะครับ ผมจะเรียกว่ายอดวิวก็ได้แหละ จะเรียกว่าการรับชมก็ได้เนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นวันสิ้นปีแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนก้าวผ่านปีนี้แล้วไปเริ่มชีวิตใหม่ที่ปีใหม่กันนะฮะ ไม่รู้ว่าจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าเนาะ <laughs> ก็ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดเยอะนะครับ ผมก็อวยพรคนไม่เก่งซะด้วยนะฮะ เป็นคนไม่ค่อยเก่งนะฮะ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับ ไม่ต้องป่วยเป็นโอมิครอนนะฮะ ป่วยแล้วลำบาก ไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย